สวัสดีค่ะครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ ครั้งนี้ลองสั่งผลไม้อบแห้งมานะคะ จากทางเหนือค่ะนะคะ แต่ขอตำหนินิดนึง5 วัน คิดว่าน่าจะถึง3 วัน จริงๆแล้วประมาณ6 วันถึง สั่งตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ เพิ่งมาถึงวันเสาร์เนี่ยค่ะ เกือบ7 วันเลย กลุ้มใจเลย ถ้าเกิดเป็นผลไม้ก็จะเสียไปแล้วนะคะ ก็มันคงจะพัสดุตกค้างนะคะ ตกค้างไม่ว่ากันแต่ขอให้มาถึงนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูสิคะว่าครูจ๋าซื้ออะไรเข้าบ้านอีกตากล้องอย่าเพิ่งโมโหนะคะ นี่มีคนมาลุ้นด้วย มีคนลุ้นด้วยนะคะ มีคนลุ้น เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านะคะ ก่อนหน้าไม่เช้าอะค่ะบ่ายๆเพราะว่ามีคนโทรศัพท์มา ก็เราอยู่บนรถเราก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ แต่รู้ว่ามีข้อความมา สักครู่นะคะ นานๆได้ถ่ายคลิปเปิดกล่องอีก เอ๊ะ หรือว่าปล่อยแฮปปี้ไม่มาลุ้นกับแม่หรอ แฮปปี้ไปนอนทางนู้นค่ะ ถ่ายแฮปปี้ให้ผู้ชมดูสิคะ <laughs> ที่ประจำ ปกติจะมีเบาะของเขา ที่ประจำ กล่องหนามากค่ะ ไม่มีบุบค่ะ งวดนี้ ไม่บุบสลายแต่ดูข้างในก่อน โอ้ยมีคนลุ้นด้วย มีคนลุ้นด้วยนะคะ อะไรติดนิ้ว ไม่ได้แฮปปี้ เราจะค่อยๆเวะแฮปปี้ ฮ่า นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่า ลูกพลับอบแห้งค่ะ พลับอบแห้ง ซองหนึ่งจะมีอยู่2อันนะคะหนึ่ง เดี๋ยวดูซิว่าเราซื้อมากี่ซอง แบบนานมากกว่าจะมาถึงเรา อ้าว สอง นานเกินนะคะ 3 วันก็ยังโออยู่ แต่อันนี้น้องอบแห้งก็เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว เพราะว่าอบแห้งยังไงมันก็อยู่ได้นานนะคะ แต่ถ้าน้องสดก็คงจะแย่ 4นะคะ 5 ดูซิครบไหม 6 7แหวกโอเค มีทั้งหมด7ชิ้นนะคะ เดี๋ยววางข้างบนนะคะ7ชิ้นแต่ละซองจะมีอยู่2ลูกนะคะ ลูกพลับอบแห้ง นะคะ จะมีอยู่2ลูก ขอบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ อร่อยมาก น่าทานมากค่ะ ตากล้องลองไหมคะ ตากล้องสั่นหัวขอไปทำอาหารก่อน โอเคค่ะ EP นี้ก็สำเร็จค่ะ ถึงน้องจะมาช้านะคะ แต่ว่า โอเคค่ะ เป็นผลไม้ที่ชอบทานนะคะ ลูกพลับอบแห้งค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของครูจ๋านะคะ ขอล้างมือนิดนึง ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ